ก่อนแข่งอะประมาณ3แก้วต้องมี
3แก้ว
อย่างต่ำต้อง 2แก้ว
อ๋อกาแฟ ที่เราคุยกันก่อนหน้านี้คือยังไม่มีใครเคยมาบุกบ้านนี้เลย
ครับ ใช่ครับใช่ใช่
วินาทีนั้นที่หลังจาก MRI ใจแป้วขนาดไหน สวัสดีครับถ้าพูดถึงนะครับการสร้างสรรค์เกมในกีฬาฟุตบอลนะครับหลายๆคนคงนึกถึงตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับที่จะคอยปั้นเกมในแดนกลางแต่ว่ามีอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับที่จะเป็นผู้ที่คอยสร้างสรรค์เกมรุกให้กับทีมด้านข้างนะครับหรือว่าเราเรียกกันว่าตำแหน่งปีกนั่นเองนะครับทั้งปีกซ้ายและปีกขวา และแน่นอนนะครับถ้าพูดถึงผู้เล่นในตำแหน่งปีกขวานะครับ ชื่อที่แฟนฟุตบอลชาวไทยหลายๆคนจะนึกถึงเป็นลำดับต้นๆเลยนั่นก็คือเจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกรนั่นเองนะครับแต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายที่เจ้าตัวเนี่ยเพิ่งได้รับอาการบาดเจ็บอย่างหนักเลยนะครับทำให้ต้องพลาดการลงเล่นให้กับสโมสร รวมถึงการรับใช้ทีมชาติในการแข่งขัน Aff Suzuki Cup นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับรายการ The Players ของเรานะครับจะพาไปพูดคุยกับเจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกรกันนะครับไปอัปเดตอาการบาดเจ็บของเจ้าตัวการฟื้นฟูสภาพร่างกายรวมถึงไปอัปเดตชีวิตของเจ้าเท่ในตอนนี้กันครับแต่ก่อนที่จะไปพบกับเจ้าเท่นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางของช้างศึกด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้นะครับ
ยิงเลยเข้าเลยเจริญศักดิ์ ให้กับเจริญศักดิ์เจริญศักดิ์มีช่องไปซัด ยิงมั่นจริงๆนะลูกนี้คนเจริญศักดิ์วงกรครับ
สวัสดีเท่อย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ
สวัสดีครับ ครับเป็นไงครับ
แนะนำตัวก่อนเผื่อใครจำไม่ได้
โอเคสวัสดีครับผมเท่เจริญศักดิ์วงกรครับนักฟุตบอลสโมสรสมุทรปราการซิตี้ครับ
แล้วรู้สึกว่ามีลูกน้องอยู่หนึ่งตัวด้วย
ใช่ <laughs> ลูกชายเขาลูกชาย
เข้ามาเอาลูกชายเลยเนี่ย
ลูกชายลูกชายเขาลูกชาย
ได้ข่าวเมื่อกี้เท่ที่เราคุยกันก่อนหน้านี้คือยังไม่มีใครเคยมาบุกบ้านนี้เลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับใช่ใช่จริงๆผมเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ได้
อืม อืม
ใช่ครับก่อนที่จะไปทีมชาติ คัดบอลโลกที่ UAE
อืม
เพิ่งย้ายตอนแต่ก่อนผมอยู่คอนโดครับ ใช่ครับคราวนี้ก็เริ่มขยับขยายด้วยข้าวของที่มันเยอะขึ้นก็เลยต้อง
อ๋อ อืม
ด้วยความสะดวกสบายด้วยอะไรด้วยครับ
มาอยู่บ้านอยู่เองอะไรเงี้ยการกินอะไรมีแบบทำอาหารเองอะไรไหมหรือว่าต้องมีโปรแกรมจากสโมสรอะไร
จริงๆการใช้ชีวิตในแต่ละวันผมว่าปกตินะเหมือนคนทั่วไปแต่แค่ว่าเราก็เลือกโภชนาการที่มัน
อืม เหมาะสมกับนักกีฬาอืม
เหมาะสมกับนักกีฬาใช่ครับอย่างวันไหนเราซ้อมหนักเนี้ยเราก็ควรจะทานพวก โปรตีนเยอะๆพวกเนื้อพวกสเต็กพวกอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์
อืม อืม สงสัยมานานแล้ว
ครับ
อย่างผมทำงานประจำอะไรเงี้ยอาจจะมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์มีวันหยุดพักร้อนนักฟุตบอล
อื ม
มีอะไรอย่างนั้นบ้างไหม
มีครับนักฟุตบอลก็มีวันหยุด
อืม
เหมือนกันก็คือจันทร์อังคาร พุธพฤหัสศุกร์เราก็จะซ้อมแต่ถ้าอยู่ในช่วงโปรแกรมแข่งก็
อ่าใช่ อืม
จะมีวันหยุดก็คือหลังวันแข่งสมมุติเราแข่งวันเสาร์เช้าวันอาทิตย์เรา
อืม
recovery เสร็จก็ วันอาทิตย์นั้นก็คือจะ off day ไปเลยแล้วก็อีกวันหนึ่งวันจันทร์ก็คือก็วันหยุดเหมือนกันก็เหมือนหยุด2วัน
ก็เหมือนอยู่2 วัน
ใช่ครับใช่ก็หยุดเหมือนหยุด2วัน
ช่วงเบรกที่นานที่สุดเนี่ยก็คือช่วงปิดฤดูกาลนะ
ใช่ครับปิดฤดูกาล
ให้พักเท่าไหร่ บอกได้ไหม
จริงๆปิดฤดูกาลก็ประมาณเต็มที่ประมาณ2เดือนครับก็คือถ้าปิดเลยแล้วผมก็จะ อันดับแรกเลยคือจะกลับบ้านก่อนที่กาญจนบุรีก็คือเราให้ความสำคัญที่ครอบครัวก่อนเพราะว่า
อ่า อืม
เราอยู่นี่ตลอดเราก็ไม่ได้กลับบ้านไม่ใช่ใช่ครับไม่ค่อยได้กลับบ้านไม่ค่อยอะไรเราก็อยากจะให้เวลา
คิดถึงบ้านอะเนาะ เวลาไม่พอ
อันดับแรกเป็นครอบครัวก่อน
คุณผู้ชมขออนุญาตเท่แล้วกัน
ครับได้ครับได้
คือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่าพวกแผลผ่าตัดอะไรเนี่ยมันจะเหมือนแบบตะขาบขึ้นขาอะไรเงี้ย
ใช่ครับมันจะเป็นรอยยาวเลย
อ๋อแต่เดี๋ยวนี้ก็คือแบบว่าก็ไม่ได้น่ากลัวไม่ได้อะไรอย่างที่คิดแล้วก็ทำให้เราฟื้นฟูตัวเองได้เร็วขึ้นด้วย
ใช่ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ต้องมานั่งเป็นผู้ชมอะไรเงี้ยความรู้สึกมันเป็นยังไงช่วงนี้
อืม ก็รู้สึก อยากเล่นอยากเล่นจริงๆยอมรับว่าอยากเล่นเพราะเราก็
อืม
ไม่ได้นั่งดูคนอื่นมาตั้งนานแล้วใช่ครับเพราะว่าตั้งแต่ปี
อืม
2019 เราก็เล่นมาโดยตลอดเลย
ไม่ เคยแบบต้องมาเจ็บหนักๆอะไรแบบนี้
ใช่ครับก็คือไม่เคยได้เจ็บหนักอะไรขนาดนี้ก็ได้ ติดตามดูทั้งสโมสรสมุทรปราการแล้วก็ตอนนี้ก็ติดตามทีมชาติอยู่
อืม ได้มีคุยกับ
ซูซูกิ
พี่ๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบ้างไหม
มีครับมีครับก็ยังคุย พี่เจชนาทิพย์แล้วก็พี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนก็จะคุยประจำก็จะเป็นเดอะแก๊ง
อ่า อืม เดี๋ยวแก๊งอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับก็เพิ่งโทรไปเมื่อวานก็เพิ่งโทรไปให้กำลังใจก่อนแข่งอะไรเงี้ย
อ่า คุยอะไรกันบ้างไหนแชร์ให้เราฟังหน่อย
<laughs> ก็บอกตลอดครับเวลาผมโทรไปก็บอกให้เราตั้งใจก็อย่ารีบกับอาการบาดเจ็บมากครับเพราะอย่างพี่เจก็กำชับเลยว่า
อืม อืม
อย่ารีบตัวเองเพราะว่าแกเคยผ่านมาก่อนเนี่ยก็อยากจะให้เรา
อืม อืม
รักษาสภาพให้มันเต็มร้อยแล้วค่อย มาฟิตเนสหรือว่าอะไรหนักๆทีเดียวใช่ใช่ครับ
กลับมาลุยด้วยกันอุ้ยกับเจนี่เคยเล่นด้วยกันไหมเจ
ยังครับก็คือก็จริงๆ
ยังเลยเนาะโอ้โหน่าเสียดาย
ก็จริงๆมันมีโอกาสแล้วที่ UAE ครับที่คัตบอลโลกแล้ว
อ่าใช่ไหมสุดท้ายเจเจ็บไปก่อน
ใช่ก็พี่แกไม่ได้มา
มาครั้งนี้เจมาแม่
ผมเจ็บโอ้โห ก็ใฝ่ฝันเลยครับว่าอยากจะเล่นกับพี่เขาเงี้ยแต่ว่าช่วงจังหวะโอกาสแล้วมันไม่เหมือนกันเราก็ต้อง
อืม
<laughs> ยอมรับ
อ่ะไหนๆเมื่อกี้บอกไว้ตั้งแต่ตอนเจอกันแล้วว่าจะขอตามไปทั้งวันเลยวันนี้
ครับ โอเคได้เลยครับ
ในกิจวัตรนี่จะมีไปกินกาแฟด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
แสดงว่าแถวนี้มีร้านเด็ดร้านประจำ
มี ครับคือในนั้นจะมีร้านคาเฟ่มีร้าน กาแฟ ที่ทำร้านสวยๆเยอะใช่ครับเพราะว่าในนี้มันเป็นซอย
อ๋อ
A-แบค
อ๋อนักศึกษานักศึกษา
นักศึกษา
โอเคแต่งตัวเท่ไปแต่งตัวเลย
โอเค <laughs>
อ่ะไปเจอนักศึกษาเอ้ยไม่กินกาแฟก่อน
เจอโค้ชกินกาแฟก่อนโอเคครับกินกาแฟก่อน
ไปกินกาแฟก่อนไป ที่เห็นแบบสั่งเพิ่มหวานอะไรด้วย มีแต่นักบอลก็แบบ เห็นแบบกินอเมริกาโน่กลัวอ้วนกลัวอะไร
อ๋อแบบขมๆใช่ไหม
ไม่ burn เยอะ burn เก่งอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ผมชอบแบบมันมีรสชาตินมอยู่ด้วยข้างในอะไรเงี้ย
อืม
มันเลยสดชื่นเนี่ยเวลากินก็ผมไม่ค่อยชอบกินขมเท่าไหร่
อืม
ใช่ครับก็จะ
มันเกี่ยวไหมเกี่ยวกับว่า การเล่นทำให้แบบโอ้เคล็ดลับวิ่งแล้วแบบตื่นตัวมีคาเฟอีนอะไรเงี้ยหรือว่าเอาเพื่อความ
เออ ผมว่ามันก็
นี่มากกว่า
มีส่วนมันทำให้เราตื่นตัวหรือว่าไม่ง่วงดีก่อนแข่งอะไรเงี้ย
อืม
มีนักเตะคนหนึ่งผมเอ่ยชื่อพี่นิวพีรดล ก่อนแข่งอะประมาณ3แก้ว
อ่า
ต้องมี
สามแก้ว
อย่างต่ำต้อง 2แก้ว
อ๋อกาแฟ
กาแฟครับกาแฟ
<laughs> โอเค
มันช่วย active ตัวเองดี
อืม
ช่วยสูบฉีด3แก้วจริง 3 แก้วจริงใช่แล้วกลางคืนก็ไม่หลับไม่นอน
ถึงว่าดีดเป็นม้าเลยนะตอนปีก่อนนู่นนี่ <laughs> ก็เดี๋ยวก็จะไปที่สนามซ้อม
ใช่ครับใช่
ก็จากนี้ก็ไปไม่ไกล
ประมาณสักไม่เกิน10 นาทีครับ ครับ
อ๋อโหนี่เดี๋ยวต้องไปเจอโค้ชใหม่ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับไปเจอโค้ชใหม่ด้วย
สอนภาษาญี่ปุ่นเบื้องต้นอะไร
อีไตอีไตไปก่อนได้ไหมครับ
<laughs>
โคนิชิวะโคนิชิวะ
คอนนิชิวะสวัสดี
สวัสดีใช่ครับโคนิชิวะ
เดี๋ยวซ้อมเดี๋ยว
ครับ
ไปเจอปุ๊บคอนนิชิวะอะไรอย่างนี้เลยนะ
โคนิชิวะเลยครับใช่ครับฝากเนื้อฝากตัวไปเลย
ไปเดี๋ยวเท่พาไปสนามซ้อมกัน
ครับผม
จริงๆพอไหวยังขับรถอะไร
จริงๆก็เริ่มให้ขับได้แล้วนะก็อย่างจากบ้านมาสนามซ้อมอะก็เริ่มได้ครับนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าอย่างขับไปไกลๆหลายๆชั่วโมงก็ไม่หมอยังไม่แนะนำเท่าไหร่
อืม อืม อืม
ใช่
สมมุติมีใครมาช้าอะไรมีโดนแบบ
ก็มีครับมีปรับตังค์
ลงโทษอะไรไหม อ๋อแบบตังเลยฮะ
ใช่ครับใครมาสายก็ปรับเลย5,000
อืม
ใช่หนักอยู่หนัก
โอเคทีนี้เท่แปลงร่างเป็นโหมดนักฟุตบอลละ
ใช่ครับ
เมื่อกี้จะเป็นโหมด Lifestyle อยู่เท่ก้าวเข้ามาสู่วิถีของนักฟุตบอลอาชีพได้ยังไง
ก็คือความฝันตั้งแต่เด็กเลยก็คืออยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพอยู่แล้วแต่คือด้วยผมเป็นเด็กบ้านนอกก็คือเราไม่รู้ว่า
ครับ
มันมีลีกอาชีพของในไทยจริงๆก็ได้ศึกษาได้เริ่มโตมาเราก็เล่นฟุตบอล
อืม
ก็อันดับแรกก็เล่นฟุตบอลที่คุณพ่อตั้งใจไว้คืออยากให้เราห่างไกลจากยาเสพติดแถวบ้าน
อืม อืม
ก็เพื่อเล่นกีฬาด้วยเสริมสุขภาพด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย
กี่ขวบสัมผัสบอลครั้งแรกเลย
จำได้เลย7ขวบครับ
7 ขวบ
ใช่ครับเล่นฟุตบอลครั้งแรกเลยของโรงเรียนก็คือรุ่น7ปี
อืม
คราวนี้ก็เริ่มละขยับมา8ปี9 ปี
ตั้งแต่อยู่ที่กาญจนบุรี
ใช่ครับตั้งแต่โรงเรียนประถมเลยจนจบป.6 ก็เริ่มมีศักยภาพทางการเล่นฟุตบอลมากขึ้นก็มีแมวมองเมืองกาญมาดู
อืม อืม
ตอนนั้นก็มีรายการไพมิสเตอร์ที่ประเทศไทยเราจัดเป็นรุ่น12ปี ก็ได้เข้าไปอยู่ในเยาวชนเมืองกาญตอนนั้น
ตอนนั้นเราอายุเท่าไหร่ตอนเล่นU12 ใช่ไหม
ใช่ครับก็ประมาณ11ปี
อ๋อก็ยังไม่ค่อยแบกอายุมากอืม
ใช่ใช่ครับพาทีม คว้าแชมป์รอบคัดเลือกก่อน
อืม
ก็ได้เป็นกัปตันด้วยอะไรด้วยก็จนไปเล่นรอบภาคที่จะต้องเจอพวก สุพรรณบุรีพวกสมุทรสาครอะไร
จากจุดนั้นของเท่จาก Prime Minister ครับ 11 12 เลย
ครับ
ก้าวขึ้นมาสู่วิถีของนักฟุตบอลอาชีพเลยเริ่มเข้ารูปเข้ารอยเนี่ยตอนไหน
ก็ช่วงประมาณม.5 จะขึ้นม.6 ก็มีโอกาสได้ไปคัด ที่ Air Force
อืม
ก็มีครูโก้ ตอนนี้ชื่อรัฐกิจพนิชพิบูล
ครับ
ใช่ครับก็พาไปคัดกับ Air Force ตอนนั้นที่โค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐคุมทีมอยู่ใช่ครับก็จริงๆอ่ะผมอ่ะ
อืมสมัยโค้ชเตี้ยพอดี
ไม่ได้ตั้งใจจะไปคัดหรอกตอนนั้นมีโอสถสภาที่สนใจเรา
อืม
ก็คือเซ็นเราเป็น
อืม
academy เลยตอนนั้นแต่จริงๆผมก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองก็คืออยากจะลองใช้ฝีมือตัวเองดูก็คือแนวทางของ
อืม
Air Force เขาค่อนข้างที่จะชัดเจนเพราะว่าเป็นนักฟุตบอลด้วยแล้วก็ มีทหารอากาศรองรับด้วยก็คือข้าราชการรองรับก็คือ
อืมมีค่าการรองรับแล้วยิ่งตอนนั้นมีโค้ชเตี้ยสะสมคุมด้วยใช่ไหมยิ่งแบบดึงดูด
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับยิ่งดึงดูดยิ่งให้ความสนใจมากขึ้นอะไรเงี้ยปรากฏว่าไปคัดวันแรกก็โค้ชโอผู้ช่วยโค้ชเตี้ยวันนั้นโค้ชเตี้ยไม่ได้มา
อืม อ๋อ
โค้ชโอถูกใจผมก็อยากจะให้อีกวันหนึ่งมาคัดก็คืออีกวันหนึ่งก็คือลงทีม
ขอลองอีกวันให้ดูแบบอ่ะเต็มเต็มหน่อยขอดูเห็นเต็มเต็มหน่อย
ใช่ครับใช่เต็มๆก็คือโค้ชเตี้ยก็จะได้มาด้วยก็คือแมตช์นั้นเป็นวันอุ่นเครื่องกับเมืองทองพอดีเลย
อืม อืมเกมใหญ่ด้วย
ใช่ครับเป็นใช่ครับเป็นโอกาสช่วงจังหวะพลิกผันพอดีก่อนโค้ชเตี้ยส่งผมลงไปในครึ่งหลังผมจำได้เลยว่าโค้ชเตี้ยพูดว่าถ้ามึง ดีอย่างที่ ผู้ช่วยโค้ช
ดีอย่างที่โค้ชโอบอก
ใช่ดีอย่างโค้ชโอบอก
เซ็นเลย
ก็คือจับเซ็นเลย ก็คือวันนั้นลงไปครึ่งหลังแล้วก็ยิงประตูได้ด้วย
วันนั้นปีกขวาเลยไหม
ปีกขวาครับตำแหน่งเก่งเลย
คือตำแหน่งที่เราเล่นมาตั้งแต่ Prime
ก็คือ ตั้งแต่เด็กๆใช่ครับใช่ครับก็คือโค้ชเตี้ยก็
Minister ครับตรงนั้นเลย
ทำอย่างที่เขาพูดจริงๆก็คืออีกมาสัก 2-3 วันก็ติดต่อแล้วก็ให้เราเข้ามาเซ็นที่
ติดต่อกลับมา
Air Force เขาบอกว่าเขาประทับใจในการที่เรากล้าเล่นแล้วก็คือเรามีความเร็วก็คือเขาเห็นความเร็วเรามีประโยชน์
อืม อืม
ใช่ครับก็คืออยากจะให้เรา เข้ามาพัฒนาตัวเองแล้วก็ อีกอย่างคือผมก็ยังไม่เคย
สัมผัสกับบอลอาชีพจริงๆอืม
สัมผัสบอลอาชีพมาจริงๆใช่ครับแล้วคือโค้ชเตี้ยก็เป็น นักปั้นดาวรุ่งอยู่แล้วที่ว่า
อืม
โนเนมขึ้นมาอะไรเงี้ยก็ปั้นให้มีจนมีชื่อเสียงหลายคนแล้วเงี้ยครับเขาก็อยากจะพิสูจน์ในตัวผมด้วยอะไรด้วย
สัญญากับ Air Force ตอนนั้นเป็นสัญญาอาชีพเลยนะ
สัญญาอาชีพใช่ครับ
เซ็นกันกี่ปีบอกได้ไหมตอนนั้น
3 ปี
3 ปีในอายุ 17
ใช่ครับ ใช่ครับและเงินเดือนก้อนแรกคือ 10,000 บาท
อืม
ภูมิใจมากภูมิใจมากครับ
17ช่วงนั้นเป็นช่วงที่โอ้โหถ้านับเป็นปกติทั่วไปเป็นวัยรุ่นกำลังเฮี้ยว ติดเพื่อนนู่นนี่แต่ว่าเมื่อเรากับบทบาทในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้ว
อืมครับ
เท่หักห้ามใจหรือมีตั้งเป้าไว้กับตัวเองยังไงในช่วงอายุตอนนั้น
ช่วงอายุ17ผมคือตั้งใจแล้วคือเรากำลังจะจบการศึกษาใช่ครับคือเราต้องหาที่ใหม่แล้วก็เหมือนแบบถ้าเราจะเอาเรื่องเรียนเราก็ต้องหามหาลัยที่จะต้องเรียนแต่คือนี่ผม
อืม ชัดเจนอยู่แล้วอืม อืม อืม
มีประสบการณ์เรื่องการเล่นฟุตบอลมาก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็อีกอย่างก็คือความตั้งใจของผมที่ชัดเจนก็คืออยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพอยู่แล้ว
อืม อืม
คือคิดไว้ว่าถ้าจบม.6 อ่ะจะต้องหาที่ใดที่หนึ่งครับไม่เกี่ยงว่าจะเป็น T4 หรือ T3 อะไรเงี้ย
อืม เราอธิบายครอบครัวยังไงเพราะว่านี่ก็เป็น พี่ว่าก็เป็นส่วน part สำคัญ
ก็คือครอบครัวผมสนับสนุนมาโดยตลอดอยู่แล้วก็ตั้งแต่เด็กก็คือไม่ว่าเราจะไปแข่งที่ไหนก็จะติดตามไปดูไปให้กำลังใจตลอดไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม
ระยะทางไกลๆอย่างเชียงใหม่ลำปางก็ตามไปดูถ้าลูกชายได้เล่นได้อะไรเงี้ยก็ผมก็มีความตั้งใจที่ว่าเราก็อยากมีเงินเดือนเยอะๆเพื่อจะได้เลี้ยงดูครอบครัวเราด้วยอะไรด้วยใช่ครับก็
อืม อืม อืม
ทำตรงเนี้ยมันให้มันเต็มที่มันเหมือนมันเป็นช่วงจังหวะชีวิตของผมด้วยก็คือจังหวะที่ดีเข้ามาแล้วเราคว้าได้
อืม อืม
หรือไม่ถ้ากลับไปถ้าวันนั้นผมทำไม่ได้ผมก็อาจจะไม่มีวันนี้เหมือนกัน
อืม
ใช่ครับมันก็เป็นช่วงจังหวะและ ช่วงชีวิตที่ดีที่เราก้าวผ่านมาได้ครับ
ครับ จาก Air Force สัญญา3ปีจนมาถึงทุกวันนี้ในวัย
ครับ
24 ย่าง 25
ครับ
กับสมุทรปราการซิตี้เส้นทางระหว่างนั้น ล้มลุกคลุกคลานแค่ไหนครับ
ก็ค่อนข้างจะเหมือนจะไปได้ด้วยดีแต่ว่ามันก็มีช่วง
อืมใช่ไหม มันมี
ชุลหุกนิดนึงก็ช่วง ก่อนที่ผมจะย้ายทีมผมก็ มีปัญหาอย่างที่ข่าวออกก็คือมีปัญหากับ
อืม
Air Force Central FC เรื่องสัญญา แต่ว่ามันก็ผ่านมาได้ด้วยดีแล้วก็ตอนนั้นผมก็ถูกซื้อมาอยู่พัทยาที่เป็นชื่อทีมเก่าของสมุทรปราการครับก็
อ่า
อยู่พัทยาได้ปีหนึ่ง ก็ลงบ้างไม่ลงบ้างแล้วก็ ด้วยแท็กติกแล้วเราก็เพิ่งเล่นไทยลีกครั้งแรกด้วย
อืม
ก็ผลงานก็ไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ด้วยผมเข้าระบบไม่ได้ด้วยแล้วก็
อืม
การแข่งขันในทีมที่สูงมากขึ้นแล้วก็ระบบการเล่นของไทยลีกก็ค่อนข้างที่จะดุดันมากขึ้น
อืม
ใช่ครับ
จากตอนนั้นน่ะจากที่เราเล่นลีกรองมาก่อน
ครับ
แล้วขึ้นมาสู่ไทยลีกหนึ่งลีกสูงสุด
ครับ
สิ่งที่เราต้องเจอเพราะว่าแน่นอนว่าศักยภาพของนักฟุตบอลรวมถึงทีมหรือระบบการเล่น
อืม
มันเปลี่ยนไป
อืม
ชัดเจนเลย
ถามว่าท้อไหม ไม่ท้อครับคือเรา กลับกลายเป็นสิ่งดีด้วยซ้ำที่ว่าเราจะได้เติบโตมากขึ้นเพราะว่าฟุตบอล
อืม
มันทำให้เรารู้ว่าเอ้ยที่เราเล่นมามันง่ายนะแต่พอเราขึ้นมาอีกระดับหนึ่งมันไม่ง่ายมันไม่เหมือนที่เราคิดไว้คือเราก็ต้อง
อืม อืมเราก็ต้องพยายามยกระดับอืม
ใช่ต้องยกระดับตัวเองแล้วก็ต้องพัฒนาตัวเองเพื่อตามพี่ๆเพื่อนๆในทีมให้ทันเพื่อเราจะได้
อืม
มีการแข่งขันมากขึ้นแล้วก็
อืม
หันมาดูแลตัวเองมากขึ้น
อืม
จะปล่อยเนื้อปล่อยตัวไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืมโอ้จุดนี้สำคัญมากชอบเท่มากคือมองได้สองอย่างเลยนะ
สำคัญมาก ครับ
คือถ้าเราไปเจออะไรสถานการณ์ที่เรารู้สึกมันยากมันลำบากสำหรับเราถ้าเรา ไปคิดเราตั้ง mindset ตัวเองว่าเราท้อเราไม่ไหวเราก็จะ
อืม
down ลงไปเลยซึ่งเห็นหลายคนแล้วแต่กลับกันถ้ามองเท่มองว่ามันคือสิ่งที่เราต้องพยายามก้าวผ่านแล้วเอาชนะให้ได้
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ มันเหมือนกำแพงที่เรา
อืม
ทำยังไงก็ได้เราต้องข้ามไปให้ได้พี่
อืม
ใช่ครับมันได้ใจเราด้วยแล้วก็ได้พิสูจน์ตัวเองเราด้วยว่าเราดีพอที่จะเล่นในลีกสูงสุดของบ้านเราหรือเปล่า
อืม อืม แล้วกลับมายึดเขาเรียกว่ายึดตำแหน่งตัวจริงและยึดพื้นที่ที่เราควรอยู่
อืม
มันช่วงประมาณปีไหนอะไรยัง
ก็ช่วงปีถัดมาก็
อืม
เริ่มเข้าใจระบบมากขึ้น train ตัวเองมากขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้นก็เหมือน วันนั้นผมได้ลงเล่น ทาง วิงแบ็กตอนนั้นเล่นระบบ 3-4-3
อืม
ของสโมสรก็ยังเป็นระบบเดิมแต่ว่า
ครับ
ทำได้ดีแล้วก็ทำให้โค้ชอั๋นสุรพงษ์เทพได้เชื่อใจแล้วเราก็
อืม
keep มาโดยตลอดเลย
อืม
ใช่ครับ
ก็เริ่มอ่ะบิวตัวเองอย่างนั้นมาจนมาถึงอ่ะพูดถึงเฮโชคนเก่าหรือการทำงานกับมาซาทาดะอิชิอิที่เขาว่ากันว่าเป็นระดับหัวกะทิของเอเชียเป็นยังไงไหนลองเล่าให้ฟัง
ใช่ ใช่ อืม ครับ จริงๆต้องบอกว่าโค้ชเข้ามาเติมเต็มให้ทีมสมุทรปราการได้ดีทุกคน
อืม
ด้วยนักเตะส่วนตัวแล้วก็ด้วยระบบทีมที่มันดีแบบก้าวกระโดดก็คือทีมสมุทรปราการปีที่แล้วเป็นทีมที่
อืม
พูดถึงเยอะมากด้วยระบบการเล่นและด้วยระบบนักเตะที่มันไม่ค่อยมีชื่อเสียงก็สามารถอัปเกรดตัวเองมาติดทีมชาติจนมากมายอะไรเงี้ยก็ต้องให้เครดิตโค้ชด้วยแล้วก็อีกอย่างก็คือต้องชมทุกๆคนที่พยายามรับฟังในการแนะนำของโค้ชอิชิแล้วก็ระบบของอิชิมันทำให้ทีมเราไปได้ไกลมากขึ้นครับส่วนตัวผมเองที่มีฟอร์มที่ดีก็คือเราเปิดให้โค้ชเข้ามาเติมเต็มในทุกๆเรื่องที่เราขาดหายไป
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ cross บอลการเลี้ยงบอลการร่วมเล่นเป็นทีมมากขึ้นก็คือโค้ชจะมองเห็นความเด่นของเราในสนามก็คืออันไหนที่มันดีอยู่แล้วก็อยากให้เรา keep ตรงนั้นให้ดีไปเรื่อยๆอันไหนที่เราปรับปรุงแก้ไขก็โค้ชก็ให้เราซ้อมเพิ่มเติมคือทุกคนจะ
พัฒนาตรงอืม
มีการซ้อม training ที่ไม่เหมือนกันก็คือหลังซ้อมบางวันก็จะอาจ
อืม เหมือนแยก
จะเรี
session ให้กับแต่ละคน
ยกใช่ครับก็จะมี session ของแต่ละคนมาให้ซ้อมเพิ่มเติมก็คือถ้าวันไหนคุณซ้อมในสนามไม่พอก็คุณก็มา
อืม อืม
สามารถมาซ้อมเพิ่มเติมกับโค้ชได้อะไรได้เพราะว่าโค้ชก็จะแนะนำว่าคุณต้องซ้อมตรงไหนอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
อย่างของเท่เนี่ยที่จะแบบอ่ะแยก session เป็นพิเศษเลยคือเรื่องของ
ก็คือ ส่วนมากเนี่ยเป็นเรื่องการยิงประตู อย่างอื่นโค้ชบอกว่าดีหมดแล้วเรื่องยิงประตูก็คือเรื่อง
อืม อืม
ล็อกเข้ายิง เท้าซ้ายอะไรเงี้ย
เท้าซ้ายบ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นอีกอาวุธหนึ่งบ้าง
ใช่ใช่ครับ ก็จะเน้นตรงนี้มากกว่าก็อยากจะให้เราทำประตูมากขึ้นด้วยอะไรด้วยใช่ครับ
อืม
เจริญศักดิ์ เจริญศักดิ์ฝากมา
ยิงเลยเข้าไปเลยนะ
เจริญศักดิ์เจริญศักดิ์
โอ้โห
ครับ
มาถึง เฮดโค้ชคนใหม่โยชิดะ
อ่า
ซึ่งแหมน่าเสียดายที่ช่วงเวลาของเท่กับโค้ชโยชิดะอาจจะยังไม่ได้ ได้ร่วมงานกันในฐานะ11 คนแรกลงสนามเลยแต่ว่าเท่าที่ได้ซึมซับเบื้องต้นตอนนี้
ครับ ก็ ผมว่าน่าจะคล้ายๆกับอิชิแต่ด้วยโยชิดะที่
อืม
อายุและประสบการณ์น่า จะมากพอสมควรด้วยแท็กติกค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากขึ้นแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ไปลงซ้อมอะไรแต่ว่าที่ผ่านมา
อืม
2-3 วันที่ได้ร่วมงานก็คือได้มีการประชุมกันอะไรกันก็ค่อนข้างที่แนวทางที่จะชัดเจน
อืม
ผมว่าก็น่าจะเป็นอีกคนนึงน่าจะมายกระดับให้สมุทรปราการได้ครับ
ไม่อยากพูดถึงแต่ก็ต้องถามถึงหน่อยแฟนๆเป็นห่วงอาการบาดเจ็บของเท่ เล่าณวินาทีตอนนั้นให้ฟังอีกครั้งได้ไหม
ก็มันเป็นช่วงจังหวะที่ ผมปั๊มบอล
อืม
ใช่ครับปั๊มบอลแล้วคราวนี้ จังหวะปั๊มบอลอ่ะ ผมปั๊มแบบปลายเท้าเรา
ไม่ได้เกร็งไม่ได้อะไรอืม
ไปไม่ ใช่ใช่ครับเราไม่ได้เกร็งรอก็คือพอมันโดนเข้าปะทะหนักๆก็คือเข่าเราอ่ะจี๊ดจี๊ดแล้วดุ้งดุ้งไปเลยคือตอนนั้นอ่ะคิดว่าเจ็บ คิดว่าไม่เจ็บเยอะ
อืม
ใช่ครับแล้วก็เลยลองฝืนเล่นสัก5-10 นาที
อืม
พอฝืนเล่นไปคราวนี้มันช้ำข้างในมันฉีกเยอะกว่าเดิมอะไรเงี้ยก็เริ่มไม่ไหวละ
มันเริ่ม อืม อืม
เริ่มแปรบอลไม่ได้กลับตัวไม่ได้ก็ส่งสัญญาณเปลี่ยนตัวออกก็
ก็ต้องส่งสัญญาณแล้ว
พอเปลี่ยนตัวออกมาก็ยังไม่ได้กังวลใจอะไรก็ไม่คิดว่า
อืม มันเป็นจังหวะที่มันไม่น่าจะถึงขนาดนั้นใช่ไหม
มันจะ ใช่ใช่ครับก็ไม่คิดว่าเราจะต้องถึงขั้นผ่าอะไรผ่าแต่ว่าพอวันรุ่งขึ้นได้ไปเช็ค MRI ที่โรงพยาบาลก็ปรากฏว่ามันฉีกเยอะกว่าที่คิด
วินาทีนั้นที่หลังจาก MRI ใจแป้วขนาดไหน
ถามว่าความรู้สึกตอนนั้นก็คือ ยังไงก็ได้ขอให้เราได้กลับมาเหมือนเดิม
อืม
ก็คือก็ได้ถามทั้งหมอที่สโมสรแล้วก็หมอทีม
หมอทีมหมอประจำทีมชาติ
ที่เราสนิทอยู่แล้ว ใช่ครับก็ได้ถามว่า อันไหน มันดีสำหรับตัวเราอันไหนที่มันทำให้เรากลับมาเหมือนเดิมแล้วด้วยสไตล์แบบเราที่มันบู๊ดุดันความเร็วใช่ครับก็คืออยากให้กลับมาหมอก็แนะนำว่า
อืม ความเร็วนะอืม
ผ่าดีที่สุด
อืม
ผ่าแล้วรอเวลาให้มันฟื้นฟูและเกาะตัวหมอนรองเกาะตัวแล้วเราจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม ด้วยสภาพร่างกายของเราที่มันด้วยสไตล์นี้ด้วยอะไรด้วยผมว่า ผ่าดีกว่า
อืม
ใช่ครับดีกว่าปล่อยให้เราเงี้ยถ้าเราปล่อยให้มันหายไปเองก็ใช้เวลา พักพอๆกับการผ่าเหมือนกัน
อืม
แต่มันถ้าผ่ามันจะมีประโยชน์กว่า
อืม
ตรงที่ว่าหมอนรองมันติดกันละ
ครับ
คราวนี้เราก็เสริมสร้างร่างกายได้เหมือนเดิมเลยอาจจะกลับมาดีกว่าเดิมหรือก็แข็งแกร่งกว่าเดิมแน่นอน
อืม อืม
ค่อนข้างที่จะ 100% ที่หมอ confirm ครับ
อืมก็คือณตอนนั้นเราคิดแต่ว่าเราจะกลับยังไงให้เร็วที่สุด
ใช่ครับคิดอย่างเดียวคือ
อืม
กลัวนะถามว่าใจกลัวการผ่าไหมกลัวครับเพราะว่าเราก็ไม่เคยเจ็บหนักถึงขั้นผ่า
นี่คือ
ครั้งแรก
การผ่าตัดครั้งแรก
ครั้งแรกเลยครั้งแรกเลยครั้งแรก นอนโรงพยาบาลแล้วก็เข้าห้องผ่าตัดคือครั้งแรกเลย
อืม อ๋อ ก่อนหน้านั้นตั้งแต่เล่นฟุตบอลมาเจ็บหนักที่สุดคือ
ข้อเท้า
ข้อเท้าพลิกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เต็มที่ใช่ครับเต็มที่เลย2อาทิตย์3อาทิตย์
อืม อืม
ใช่ครับไม่เคยเจ็บไม่เคยเจ็บเข่าเลยแทบจะว่าไม่เคยเจ็บเลยใช่ครับก็คือเหตุการณ์นี้ครั้งแรกที่เราเจ็บเข่า
อืม อืม ผ่ามาใหม่ๆช่วงแรกนี่ นอนอย่างเดียวเดินไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับก็ช่วง ประมาณจริงๆอ่ะหมอให้
อืม
ห้ามเดินเลย 1เดือน
อืม เดือนหนึ่ง
1 เดือนใช่ครับกำชับเลยว่าห้ามเดิน เดินได้แต่ว่าห้ามลงน้ำหนัก
อืม
ก็คือเราจะเดินได้
มันก็มี
ข้างซ้ายใช่ครับก็จะมี
option เสริม อุปกรณ์เสริม
เพื่อนเรียกว่าเป็นเพื่อนเลยก็ว่าได้ช่วยเสริมแล้วก็
<laughs> อืม
อันไหนที่เราพอจะขยับได้ก็คือช่วงบน
อืม
body weight ช่วงบนก็คือ
เออใช่อันนี้ก็โอ้โหเห็นตอนแรกเห็น นั่งเปิด IG อยู่เห็นเฮ้ย ตกใจเลยนะ
ใช่ครับก็ได้ปรึกษาทาง physio ของ
ปรึกษาทาง physio ของทีมเราด้วย
ใช่ครับของทีมว่าเอ้ยอันไหนที่เราอันนี้มันขยับได้ไหมอันไหนที่มันทำให้เราเกิดประโยชน์กับตัวเองเราก็ทำเพราะว่าเรามารอเวลาในการหายมันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานใช่ครับแล้วคือส่วนอื่นมันใช้ได้อะมันไม่ได้ใช้แค่เข่าอะไร
อืม เนาะอืม อย่าง bench press นี้ก็อ่ะนอนเล่นอยู่แล้ว
ใช่ครับก็ค่อนข้างที่ใช่ครับค่อนข้างที่จะเข้าทุกวันเพื่อให้เรา
ของแขนอะไรก็เล่นไป อืม
มันได้แข็งแกร่งกว่าเดิมอ่ะ
อืมคือนอกจากเรื่องของนั้นคือมัน
ใช่ครับใช่
เหมือนหงุดหงิดตัวเองด้วยนะ
หงุดหงิดครับหงุดหงิดก็
ใช่ไหม มันทำอะไรไม่ได้
มันทำอะไรไม่ได้ครับก็คือเราเป็นคนที่เล่นมาโดยตลอดอยู่แล้วเราต้องมานั่งดูเพื่อนเล่นนั่งดูทีมเล่นเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะ
อืม อืม
อึดอัดนะ
อืม
อึดอัดนะอึดอัดไม่ว่าจะบอลแพ้บอลชนะเงี้ยมันอึดอัดมันไม่ใช่อึดอัดทีมมันคืออึดอัดเราเองเพราะว่าเราอะอยากเล่น
อืมอืมเข้าใจ อืม
ความอยากเล่นอะเราเกินร้อยอยู่แล้วอันเนี้ยมันก็ทำให้เรามีแรงจูงใจที่เราจะเฮ้ยเราทำยังไงก็ได้ใช่ครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้เร่งอะไรมากก็แค่ว่ารออาการให้มันหายดีตามที่หมอนัดเอาไว้ใช่ครับก็รอวันที่จะได้กลับมาร่วมทีมอย่างสมบูรณ์แบบอีกครั้งครับ
อืม เราต้องรีบกลับมา อืม หายดีจริงๆแล้วกลับมา ครับ How often you met K?
Every single day. <laughs>
ทุกวันเลย
Because now the process is
Yeah.
after surgery, right? So we have to try to keep his muscle.
The first 6 weeks is too important because they stitch, right? Like what they did inside the meniscus have to heal all full. So we try to not make them make some hard flexion, also too much impact, jumping or walking for now, right? So the first plan for he come back to full training and from doctor we meet now and we talking is like a between 4 to 6 months. And actually we're gonna like see step by step because if we can make something early without his losing like confidence to play.
Yes, but it's too risky.
So maybe that's risky. Maybe we can recover a bit early than the program, and this will be good for him, for us, for he wanna come back as soon as possible. We wanna he come back as soon as possible, but we cannot like take a risk, you know.
Yes.
We have to recover him 100% and.
ช่วงท้ายครับเท่อยากให้ฝากถึงแฟนฟุตบอลที่คิดถึงเท่หน่อยครับ
ครับก็ต้องอันดับแรกเลยก็ต้องขอบคุณแฟนบอลนะครับที่ให้กำลังใจ ผมมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นการเล่นทั้งสโมสรและทีมชาติ ก็ขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจมาให้ตลอดจนกระทั่งผมมีอาการบาดเจ็บที่หนักแล้วก็ ต้องรับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลก็ยังแห่มาให้กำลังใจกันเยอะพอสมควรเลยก็ดีใจแล้วก็มันเป็นกำลังใจที่ดีที่จะทำให้ผมกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมแล้ว ให้ผมได้เล่นฟุตบอลที่ผมรักเหมือนเดิมก็ต้องขอบคุณแฟนบอลมากๆครับ
ครับผมก็ขอเป็นตัวแทนของแฟนบอลช้างศึก
ครับ
ส่งกำลังใจให้เท่หายไวแล้วก็กลับมาคืนสนามไวๆด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณเท่
ได้ ครับ
เจริญศักดิ์วงกรแล้วก็โค้ชวินนี่มากนะครับที่สละเวลาให้กับรายการของเราก็
ครับ
หายไวแล้วก็ตอนนี้ให้โค้ชวินนี่ทำหน้าที่ต่อครับช่วยเท่กลับมาไวๆนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
สิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้จากเท่ก็คือเมื่อเราได้รับโอกาสแล้วแต่ขาดการฝึกฝนและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอความสำเร็จก็ไม่มีทางเป็นจริงได้ครับ จากใน IG ใน Facebook ของเท่มี
ครับ
น้องแฟนบอล
อื
เขียนจดหมายมาหาแบบ
มครับ
โอ้โหนั้นเหมือนแบบเห็นแล้วแบบตื้นตันช่วยเราได้เยอะเลย
ใช่ครับใช่ก็ ก็ไม่คิดว่าใครจะเขียนจดหมายมาให้เรานะ
อืม
แล้วด้วยยุคสมัยนี้ที่มันโซเชียลมันไปไกลแล้วเราก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้พอเห็นแล้ว
อืมใช่ไหม
เราก็ดีใจจริงๆอ่ะน้องก็ส่งมาที่สโมสรแล้วสโมสรก็เป็นคนถ่ายมาให้ผม
ครับ อืม
แล้วผมก็อ่าน ก็รู้สึกน้ำตาคลอเหมือนกันนะก็ดีใจที่ว่าแฟนบอล
อืม
มีเราเป็นไอดอลด้วยแล้วก็อยากให้กำลังใจให้เรากลับมาแข็งแกร่งเหมือนเดิมอะไรเงี้ย ก็ดีใจมากๆถ้ามีโอกาสถ้าเจอน้องก็อยากจะมอบเสื้อให้น้องสักตัวหนึ่งใช่ครับ
อืม
ช่องช้างศึกเปิดระบบ Membership ให้แฟนๆที่คอยเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา กดสมัครหรือจอยที่ข้างๆปุ่มติดตามไว้ได้เลยครับ